สวัสดีค่ะ โคกุ๊กข้อแม่ ของแม่ เปิดดู จริงๆนะครับ โอ้โห นี่ ครับ ไลฟ์ถัดไปจะก็เป็นเทสแรกนะครับ โอ้โห มีแผ่นป้ายอยู่12แผ่นป้ายอย่างนี้ครับเสื้อโดยยาคูกาจึงกาของรักที่โลก กินทุกวันกินทุกวันโยเกิร์ตนักที่ ติดตามได้แล้ววันนี้ Facebook Engage It Leader Mono 29ตอนนี้ก็เร็วสกาเทอาโรซาขนโกรธกระโดดเยอะ โดดเยอะ ที่ปูมั่นใจลุงทันได้ โซดายุกกระเคเคดาวก็กัน
ประสงค์ด้วยสบู่ยาดอง
ซุปเปอร์ซิลจากทีโอเอ รายินและสุดท้ายและ คุณอาที่เชิดสากอทาทุกปคุติทาวุสราที่เสก เช้าทาวเวอร์ยากันยุงจุกกระจยุงสนับสนุนเงินรางวัล1 ล้านบาท มาแล้วดูทั้งหมด12แผ่นป้ายนะครับเพราะหาเปิดป้ายนะครับ ช้างเบส6แผ่นป้าย1 ล้านบาทไปเลย ช้างเบสไหม โอ้โห ไม่ถูกไม่ถูกไอ้นี่วิโพ วิโพ แมวไอ้นี่มีทุกป้ายโมโนค่ะ โมโน29นะครับเอาเฮกโกโรตัสเฮกโกโรตัสอ้ามาแล้วโอเค ไปสองครับไปดีเอ็นจี ในครัวดาสลัดทอง โอเคไปสามครับโรซ่าของโลกก็โดดเยอะ โอเคสามารถได้ดีๆเอ็กกาแฟเน็กกาแฟ โอเค ใบที่ห้าใบ ที่ห้าใบสุดท้ายอีกนิดเดียว เอาลูกเคนลูกเคนนะครับ โอเค ไปดูที่เหลือหน่อยครับดูที่เหลือมาครับ ยูเกิร์ตนักซี่ เป็น เชดอยู่นี่ในอยู่นี่ใบสุดท้ายซุปเปอร์ชิล เยส ดาคูอิส5%เป็นเยส ที่ครับเยสทั้งหมดอายีนะสุเท เป็นเยส <laughs> วิโพแล้วดี เย้วิโพแล้วดีอ่ะดู วิโพแล้วดีนะครับต่อไปอย่าง โอ้ดีเป็นเยส และก็โมโน29จอกขาวเด็ดนะครับ เป็นเยสนะครับ นะครับเอ ยังอีโมโนเหมือนยัง โมโนจอกขาเด็ดนะครับ เป็น เยสนะครับ ก็ไม่น้อยรับไปทั้งหมดเรามารับไปร้านแต่นะครับรับไปทั้งหมดนะครับ 75,000 65,000มาสู่ที่สูงของสาระนักหวยสู่ที่สูงของไอดีและสู่ที่สูงของชาเบสอันนี้หมดเวลาของรายการนะครับสังคมในก็สีนาวนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ